เอาละครับครับสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับวันนี้อยู่ผม SaLoN นะอยู่ในเกม Yulgang เกมที่เรารัก และเกมที่รักเรา นะ <laughs> วันนี้ผมจะมาเปิด กล่องมังกรไฟครับทุกคนจำนวนห้าสิบกล่อง เฮ้ย ห้าสิบกล่องจริงเหรอพี่จริงสิครับไปดูกัน ห้าสิบกล่องจริงไหม เฮ้ย เอาทำไมเนี่ย เฮ้ย ผมผมเข้าขังไม่ได้ทุกคน เฮ้ยได้ละ นี่ครับทุกคนห้าสิบกล่องจริงหรือเปล่านี่ไง ห้าสิบกล่องเลยเนี่ยเนี่ย ไป คลิปนี้ ลงทุนเยอะอยู่นะครับทุกคน กล่องมังกรไฟ มันมีอะไร เดี๋ยวผม พาไปดูครับทุกคน สักครู่ อ่ะ มาแล้วทุกคน กล่องมังกรไฟ กล่องนี้ผมเคยเปิดได้แล้วนะผมเคยเปิดแล้วและผมเคยได้นี่แหละไอ้ มังกรทองเนี่ย แต่มารอบนี้เนี่ยสิ่งที่ผมอยากได้ ไม่ใช่ไข่มังกรทองครับทุกคน แต่เป็นพวกนี้ ไม่เอาอันนี้ไม่เอาอยากได้อันเนี้ยเนี่ย เนี่ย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 สี่อันเนี้ยทุกคน ห้าสิบกล่องอะ มันน่าจะมานะ <laughs> ถ้าไม่มาผมก็ไม่เติมแล้วผมก็ไม่ซื้อละ แต่อันนี้ไม่เอานะเอาเนี่ยเอาเครื่องป้องกันเนี่ย พวกนี้มันช่วยอะไรเหรอครับมันช่วยในการ เพิ่มพลังป้องกัน monster ใหญ่อย่างเงี้ย เซียนหกอ่ะมอนมันตีแรง อันเนี้ยช่วยได้เยอะเลยอะถ้าสีทองเนี่ย อันหนึ่งอ่ะน่าจะบวกประมาณเก้าสิบกว่านะถ้าผมจำไม่ผิดนะ แล้วสิ่งที่อยากได้รองลงมาก็คืออันนี้ <laughs> ต่อลงมาก็อันนี้อันนี้ไม่ค่อยอยากได้อันนี้มันบวกน้อยอ่ะบวกสิบกว่าเองอ่ะโถ <coughs> แล้วก็อันนี้นี่นี่นี่ กล่องสุ่มประดับ เซียนสามถึงเซียนห้าเนี่ย แต่ที่อยากได้ก็คือของเซียนห้านะ อันนี้ก็อยากได้นะยี่สิบเอ็ดวันเนี่ยแล้วก็เนี่ยสามสิบวันก็อยากได้เหมือนกัน นอกนั้นก็ อืม ไม่อยากได้ครับ นะ เฮ้ยขอนะทีม ไอเนี่ยมันแลกเปลี่ยนไม่ได้นะมันขายไม่ได้นะถ้ามันอยู่ ไอ ดี ไหนมันก็อยู่ ไอ ดี นั้นเลยนะ ขอนะขอสี่อย่างเนี่ยเนี่ยสี่อันเนี่ยอันเนี้ยขอสองอัน อันเนี้ยหนึ่งหนึ่งสองแล้วก็หนึ่งนะ จี เอ็ม นะ ไป เราไปลุยกันเลยดีกว่าทุกคนมังกรไฟ มา เรามากันแล้วทุกคน เฮ้ย เครียดว่ะทุกคน เครียดนะเนี่ย ขอนะ จี เอ็ม นะ ขอนะเจม ได้ยินไหมเนี่ยฮะว่าขอเนี่ย ขอนะเจม ไป ทุกคน เอ้ยขอกำลังใจหน่อยครับทุกคนขอคนละไลค์นะทุกคนนะขอกำลังใจหน่อยนะ คลิปนี้ลงทุนเยอะ <laughs> โอ้ยผมอยากจะเก็บช่วงเวลานี้ไว้เหลือเกินเนี่ย ช่วงเวลาที่ยังไม่เปิดเนี่ย ไป <coughs> สร้อยครับ เกลือ อันนี้ค่อนข้างเกลือนะ อันแรกก็เกลือแล้วอ่ะทุกคน เฮ้ย ไป เฮ้ย เดี๋ยวผมให้เมืองนี้อีกสัก ผมเปิดไปกี่กล่องแล้ววะสองใช่ป่ะ ให้ ให้อีกสามกล่องแล้วกันไปโอ้ยนี่ได้อยู่ครับอันนี้กำไรนะทุกคนนะ นี่กำไรนะ ไป แหวน อันนี้ก็กากทุกคน เท่าไหร่วะสี่กล่องเลยนะ สี่ละกล่องที่ห้าทุกคน ยิ้มหน่อยดาบยิ้มหน่อย ยิ้มหน่อยเออยิ้มแล้วยิ้มแล้วไป แหวนครับทุกคน ไปเราไปฮอนบันดีกว่าทุกคน เฮ้ย เรามาเปิดตรงนี้ครับทุกคนรอบที่แล้วอ่ะ ผมเปิดตรงนี้ได้ <coughs> ไข่มังกรทอง รอบนี้จะได้หรือเปล่า แต่ผมไม่ค่อยอยากได้นะไข่มังกรทองอ่ะ <laughs> ผมอยากได้นั่นน่ะที่ผมบอก มา เออ โอ้ยรถดังครับขออภัยครับทุกคน โอ้ย ไปแหวนเฮ้ย ไปโหยันสิบห้า เกลือครับทุกคน โอ้โห อุ้ยอันนี้ได้อยู่ครับ คลุม อุ้ยมันไม่มาสักเม็ดหนึ่งเลยเหรอฮะ โอ้โห ไปโอ้โห กี่กล่องแล้ววะเนี่ย ผมไม่ได้นับแล้วอะทุกคน ไปโอ้โหอันนี้เกลือนะเนี่ยเนี่ยนี่เกลือเนี่ยอันนี้โคตรเกลือเลยนั่นน่ะ ไป ได้อยู่วะวันนี้ ไปแหวนครับ พอก่อนครับทุกคนตรงนี้ กลับก่อน กลับก่อนทุกคนกลับก่อน กลับก่อน เฮ้ยเซ็งว่ะยังไม่มาเลยเนี่ยทุกคน เอาไป คุมสามตัวนะ อ่านี่มันเดวไม่ได้เนาะ โอเค เดี๋ยวเศษอยู่อันหนึ่งไป เราจะไปเปิดที่ วังเย็นครับทุกคน เฮ้ยถ้าพยากรณ์ ถ้าพยากรณ์ไม่ได้นี่เฮ้ยเอาไปเปิดตรงนี้ดีกว่า โซยางโซยางทุกคนโซยาง มา โซยางโซยาง มังกรสีทอง มังกรสีทอง มา ต่อกันทุกคน อุ๊ย โห ยันสิบห้า กระจอก โอ้โหนี่โคตรกระจอกเลย ไปเฮ้ยดาบโอ้โหดาบเอามาทำอะไรดาบ ผมไม่อยากได้ดาบ ผมจะได้เครื่องป้องกันเอ้ยนี่ได้อยู่ครับ โซยางช่วยพ่อด้วยโอ้นี่ได้อยู่ครับ โอ้โหนี่เกลือครับ โอ้โห โซยางเอือ เราไปเปิดวังเย็นดีกว่าทุกคนไป โอ้ยได้ดาบมาทำไมวะเนี่ย ขอเครื่องป้องกันโว้ย เชมขอเครื่องป้องกัน ไป วังเย็นทะเลเหนือ ป้องกัน ไม่ผมอยากได้เครื่องป้องกันครับ คือที่จริงอ่ะผมมันก็แทงได้แล้วนั่นแหละ ว่าของผมมันก็ฟูลแล้วอ่ะสิบสองหมดแล้ว แต่คือในตี้อ่ะ หมอก็หลุดบ่อยครับ <laughs> มา มาอีกสี่อัน ให้สี่กัน เออซื้อวาร์ปวังเย็นไว้อันนึงดีกว่า ผมเคยไปดูคลิปมานะครับทุกคน วาร์ปแล้วเปิด <coughs> แต่เดี๋ยวผมเปิดเปิดเฉยๆก่อนดีกว่า อ่ะ เปิดทีละสามอันนะครับทุกคน ไป โอ้ยนี่กากครับทุกคน ไป เฮ้ยได้อยู่เนี่ยแต่อืมโอ้โห ปึ๊ดปึ๊ดปึ๊ดอุ้ยโอ้โหสี สีกาก ไอ้เชี่ยสีกาก ตอนนี้ผมอะไรนะเก้าแปดแปดนะ บวกยี่สิบสามอ่ะ บวกโคตรน้อยอ่ะทุกคน ไปไปไปโหยันยี่สิบ ได้อยู่มั้ง ไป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  งู มาว่ะงูว่ะทุกคน เก็บไว้ก่อนครับทุกคน งูว่ะ เฮ้ยมาวังเย็นแล้วมันได้ดีเว้ยทุกคน ว่าผมคิดเองว่ะ โอเคยันยี่สิบนี้เดียวได้เนาะ โอเค เอางูเก็บไว้ก่อนครับทุกคนทำไมไม่เป็นมังกรวะ โอเคมาอีกสามครับ จะหมดแล้วทุกคน จะหมดแล้วอ่ะ ซื้อวาร์ปอีกรอบดีกว่าทุกคน วาร์ปไปฮอนบันดีกว่ารอบนี้ อ่าอันนี้หนึ่งนะ เดี๋ยวก็ฮอนบันอีกฮอนบันผมมีแล้วนี่หว่า ไปทุกคน รอเลย วาร์ปปุ๊บกดกด อุ้ยได้ชุดชุด สวยครับทุกคน ชุดตอนนี้เท่าไหร่นะ เอ่อหนึ่งพันสิบเอ็ด หนึ่งพันยี่สิบเก้าโอ้โหชุดอันดับสูงบวกสิบเจ็ด โอ้โห ผมละท่อแท้ ไปวาร์ปแล้วกดเหมือนเดิมทุกคนสูตรเดิม มาเร็วเร็วเร็วปุ๊บปุ๊บปุ๊บ โถ่ไป วาร์ปแล้วกดปุ๊บปุ๊บปุ๊บ เฮ้ยรองเท้า รองเท้ามีแล้ว โถ่เอ้ย เหลือเก้ากล่องสุดท้ายแล้วทุกคน เราไปเปิดที่เอ่อ อ่ะเก้ากล่องสุดท้ายนี้ผมรู้แล้วว่าผมผมจะเปิดที่ไหน ออนบันนั่นแหละไป ผมจะไปเปิดที่เดิมนะที่ ที่ที่ผมได้มังกรนะไปกันทุกคน เก้ากล่องสุดท้ายแล้ว โอ้ย แขนกับเกราะครับทุกคน เปิดหน้าสระดีกว่าเปิดตรงนี้ดีกว่า เปิดข้างเอ่อ หมอคนสวย ไป สร้อยครับ ลายเขียวยี่สิบสี่ชั่วโมง ลายเขียวยี่สิบสี่ชั่วโมง อะไรวะเนี่ย คุ้มจิต โอ้ลายเขียวเจ็ดวันกดเลยก็แล้วกัน อ่าเป็นสามสิบหกวันละ ไป โอ้โหกระจอกใช่ไหมเลย โอ้โห กดแม่งเลยนี่แน่ โถ่เอ้ย เซ็งว่ะทุกคน <laughs> เอ้ยเซ็งว่ะ สรุปก็คือได้แค่นี้นะครับทุกคน อืม เฮ้ย มา เหลืออันสุดท้ายแล้วที่เราจะได้ลุ้นกันนะทุกคน เดี๋ยวเอาพวกนี้ไปเก็บก่อนนะ เซ็งจริงนะเนี่ย <laughs> เชี่ย สร้อย แหวนแล้วก็ต้มหูใช่ไหม เออต้มหูสามสร้อยหก แล้วก็แหวนสี่นะ ต้มหูสาม ผมปิดนี่ก่อนปิดปิดให้หมดเลย ต้มหูสามสร้อย สร้อยหกแหวนสี่ ต้มหูสามนะ หนึ่ง สอง สาม แหวนสี่ สอง สาม สี่ สร้อยหกหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก อ่ะครบแล้วทุกคน ลุ้นรอบสุดท้าย มาดู เฮ้ย เป็นไงบ้างครับทุกคน เจ็บไหม เอ้ยค่อนข้างเจ็บนะ เจ็บแบบ เจ็บค่อนข้างจุกนะครับรอบนี้ ผมโยนร้านให้หมดเลยก็แล้วกันนะ ว่า เขาไม่ใช้กันอยู่แล้วอ่ะ ตั้งแต่เกมมีเอ่อระบบ ระบบเช่าชุดมาเขาใส่ชุดเช่ากัน อันนี้พอเก็บไว้ได้อยู่นะครับของพวกนี้ โอเค เราไปดูกันดีกว่าว่า เราได้อะไรกันบ้างนะครับทุกคนไปไปดูกัน ได้งูมาหนึ่งนะ ปึ๊บปึ๊บปึ๊บ อืม คุมเราได้มาห้าตัวนะ ห้าตัว อ่า ลายเขียว ลายเขียวผมไว้ตรงนี้ดีกว่า ยันยี่สิบ เออ กำไรไม่มีครับ <laughs> โอ้ยมอไซค์ อืม อ๋ออันนี้มัน ซื้อขายไม่ได้หรอวะเนี่ย เอาเถอะ ได้มาเท่านี้ครับทุกคน เซ็งอ่ะ โอเคครับทุกคน ขอบคุณทุกท่านที่รับชมนะครับเสียงผมหงอยเลยอ่ะ ผมแม่ง คือผมหวังนะเนี่ยสีส้มอ่ะ <coughs> ขอแค่สีส้มอ่ะ สักเม็ดนึงอ่ะเครื่องป้องกันอ่ะ แต่ไม่ได้ก็ช่างมันเถอะ ไม่ได้ก็ไม่ได้ครับทุกคน <coughs> เอาละครับทุกคน ขอบคุณทุกท่านที่รับชมนะครับ สำหรับวันนี้สวัสดีครับทุกคนบ๊ายบาย
Tchá, tchá, tchu, tchu, tchá, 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 tchu, tchu. Já cantei barabará, já cantei berê, berê, já cantei o tchu tchá tchá, pra você fiz lelele. Mas tem uma nova onda que agora vai bombar. Depois do ice eu te pego e do tchá tchá tchá. Agora eu tô chegando, vem aqui, vou te mostrar. Nesse embalo gostoso é de manhã que eu vou parar.